สุโขทัยสปีดเรลคือแนวคิดการเดินทางรูปแบบใหม่ ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของจังหวัดสุโขทัย เมืองมรดกโลกอันทรงคุณค่าให้ก้าวเข้าสู่ศตวรรษแห่งการคมนาคม ด้วยระบบรถไฟความเร็วสูงที่จะเชื่อมโยงผู้คนจากทั่วประเทศและต่างประเทศ ให้เดินทางมาสัมผัสเสน่ห์ของเมืองเก่าได้สะดวก และรวดเร็วยิ่งขึ้น หากมองย้อนกลับไปสุโขทัยเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญยิ่งต่อการก่อร่างสร้างชาติไทย เป็นแหล่งอารยธรรม ที่มีศิลปกรรมวัฒนธรรม และโบราณสถานมากมาย ที่ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโก ดังนั้นการสร้างระบบคมนาคมที่สามารถ ถ้าเข้าถึงได้ง่ายและทันสมัยจะช่วยยกระดับการท่องเที่ยวของสุโขทัยให้ก้าวไปอีกขั้น การเดินทางโดยรถไฟความเร็วสูง เป็นการลดข้อจำกัดของเวลาเดิม ที่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะเดินทางถึงแต่หากสุโขทัยสปีดเรลเกิดขึ้นจริงจะช่วยย่นระยะเวลาเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานครนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ จะสามารถเลือกเดินทางมาเยือนได้สะดวก โดยไม่ต้องลังเลเมื่อระบบรถไฟความเร็วสูงถูกนำมาสู่สุโขทัยไม่เพียงแต่จะเกิดประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวแต่ยังจะเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญการค้าการลงทุนในพื้นที่จะ เติบโตตามมาเนื่องจากการเดินทางที่สะดวกย่อมดึงดูดนักลงทุนธุรกิจท้องถิ่น เช่น โรงแรมร้านอาหารผู้ประกอบการทัวร์และธุรกิจโลจิสติกส์จะได้รับประโยชน์โดยตรงขณะเดียวกันชุมชนท้องถิ่น ยังมีโอกาสในการสร้างงานและรายได้ที่มั่นคงมากขึ้น การกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น ถือเป็นผลพลอยได้ที่ช่วยให้เศรษฐกิจฐานรากเข้มแข็งการมีโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมที่ทันสมัยยังช่วยเชื่อมโยงสุโขทัยกับเมืองสำคัญใกล้เคียงเช่น พิษณุโลก กำแพงเพชร และตาก ซึ่งแต่ละเมืองมีจุดแข็งด้านเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวต่างกันเมื่อระบบคมนาคมเชื่อมถึงกันได้อย่างไร้รอยต่อก็จะเกิดเครือข่ายเศรษฐกิจที่เข้มแข็งในระดับภูมิภาคนอกจากประโยชน์ ด้านเศรษฐกิจสุโขทัยสปีดเรล ยังเป็นโอกาสในการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ ให้กับจังหวัดการออกแบบสถานีรถไฟอาจถูกผสมผสานด้วยแรงบันดาลใจ จากสถาปัตยกรรมสุโขทัย เช่นเจดีย์ทรงดอกบัวตูม หรือศิลปะลายไทยโบราณเมื่อผู้โดยสารเดินทางมาถึง สถานีก็จะสัมผัสได้ถึงเอกลักษณ์ของเมืองเก่า ตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวลงจากขบวนรถ สิ่งนี้ไม่เพียงเป็นการเดินทางแต่ยังเป็นประสบการณ์เชิงวัฒนธรรม ที่สะท้อนความเป็นไทย ให้ประทับใจแก่ผู้มาเยือนการท่องเที่ยวเช อิงวัฒนธรรมและมรดกโลกจะถูกยกระดับขึ้นอย่างมาก เมื่อมีระบบขนส่งสาธารณะที่ทันสมัย รองรับสุโขทัยสปีดเรลยังสอดคล้องกับแนวคิดการพัฒนาที่ยั่งยืน เพราะการเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูง ช่วยลดการใช้พลังงาน และลดมลพิษ เมื่อเทียบกับการเดินทางด้วยรถยนต์ หรือเครื่องบินขบวนรถไฟสามารถรองรับผู้โดยสารจำนวนมากในคราวเดียวทำให้การเดินทางมีประสิทธิภาพสูงลดปัญหาการจราจร และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนอีก ทั้งยังช่วยให้การพัฒนาการท่องเที่ยวไม่กระทบสิ่งแวดล้อมมากเกินไปเมืองสุโขทัย ซึ่งมีโบราณสถานและแหล่งธรรมชาติที่เปราะบางจะได้รับการปัก ก้องมากขึ้นจากการที่นักท่องเที่ยวเลือกใช้ระบบขนส่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อพิจารณาถึงประโยชน์ ในหลายมิติสุโขทัยสปีดเรลจึงเป็นมากกว่าการเดินทางแต่เป็นก้าวย่างสำคัญในการเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันและอนาคตเมืองเก่าแห่งนี้ จะไม่ถูกมองว่าเป็นเพียงสถานที่ท่องเที่ยวที่ห่างไกล และเข้าถึงยากอีกต่อไปแต่จะกลายเป็นเมืองที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายการเดินทางของประเทศ และภูมิภาคได้อย่างไร้รอยต่อนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่เดินทางจากกรุงเทพจะสามารถเลือกเส้นทางรถไฟความเร็วสูงตรงมาสุโขทัยเพื่อสัมผัสประวัติศาสตร์ที่ น่างดงามโดยไม่เสียเวลาขณะเดียวกันประชาชนชาวสุโขทัยเองก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อการเดินทางไปทำงานศึกษาหรือเข้าถึงบริการทางการแพทย์ในเมืองใหญ่ กลายเป็นเรื่องง่ายในอีกมุมหนึ่งสุโขทัยสปีดเรลอาจถูกมองว่าเป็นการยกระดับการแข่งขัน ด้านการท่องเที่ยวระดับประเทศ เนื่องจากประเทศไทยกำลังแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้าน ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวการที่เมืองมรดกโลกอย่างสุโขทัยสามารถเข้าถึงได้ด้วยระบบรถไฟความเร็วสูงย่อมเป็นข้อได้เปรียบที่แตกต่างเมื่อนักท่องเที่ยววางแผนเดินทางมาประเทศไทย พวกเขาสามารถจัดตารางทริปที่ รวมทั้งกรุงเทพสุโขทัยและเชียงใหม่ได้อย่างสะดวก สิ่งนี้ทำให้ไทยสามารถแข่งขันกับเส้นทางท่องเที่ยวในประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างมั่นใจในภาพรวมสุโขทัยสปีดเรลไม่ใช่เพียงแค่โครงการคมนาคมแต่เป็นการวางรากฐานสู่อนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน มันคือการสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจการรักษาสิ่งแวดล้อม และการอนุรักษ์วัฒนธรรมการมาถึงของรถไฟความเร็วสูงจะช่วยให้สุโขทัยไม่เพียงแต่เป็นเมืองเก่าในความทรงจำแต่จะเป็นเมืองแห่งอนาคตที่พร้อมต้อนรับผู้คนจากทั่วโลกด้วยความรวดเร็วสะดวก และเต็มไปด้วยอัตลักษณะ